สวัสดีจ้า มาจ้ามื้อนี้มากินข้าวกับ ง่ายๆจ้ะ กับดักแด้กับผักลวก น้ำพริกมะกอก พี่น้อง ข้าวสวยจ้ะ ข้าวเจ้ามะลิ น้ำพริกมะกอก คลุกเคล้าเลยพี่น้อง คลุกเคล้าเลยสิได้อร่อยอร่อย เห็นบ่ ไก่ไก่ ไก่เลย นี่ ขยุ้มขยุ้มไปซะ คือ น้ำพริกแดงๆเลย จ้าๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวใส่เบิ่ง ใส่น้ำพริก น้ำพริกใส่ไอ้พริกผงพี่น้อง พริกผงใส่บักกอก แล้วก็ใส่ ชูรส โอ้ยกินกับดักแด้ ใส่มือด้วยจ้ะมัน ดอกหอมลวก น้ำพริก น้ำพริกบักกอกมันสิออกหวานๆพี่น้อง มันสิแซ่บๆนัวๆ ต้มดอกหอม สุดยอดเลยน้ำพริก ดูดมือเลยค่ะได้กินน้ำพริก แซ่บไผแซ่บมันเนาะพี่น้อง ใส่ลงไป น้ำพริกมะกอก กินกับดักแด้ ข้าวหลามต้ม ดอกหอมแดงต้ม ความมักความชอบ มักไผมักมันเนาะพี่น้อง ไผมักแบบใดมันก็แซ่บหมดล่ะพี่น้อง อืม อืม ดอกหอม หวานขนาด เข้ากันคักกับแจ่วบักกอก เฮ็ดลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บจ้ะพี่น้อง อืม อืมแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย พอแล้วจ้ะพี่น้องคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ บ๊ายบาย